เส้นวุ้นเส้นจริง ๆ เด้อนี่เด้อเด้อปลาแซลมอนโอ้ยังไม่ได้เลาะเดี๋ยวฉันจะปิ้งเลย
ไม่รอรอทำไมอบแล้วเราค่อยเอาหนังออก
อืมเดี๋ยวจะปิ้ง
นัว
แม้นว่า
เลยก่อน
นัว
ไม่ใช่วัน
นัวและยำชูรส
นัวจนเชื่อมเลย
หอมชูรสใส่ซะเกิดคุณตาแต่คุณตาทำงานมาแล้วนุ่นก็ฟังเอาเด้อค่ะเด้อ
คิ้วร่วง ยกโผมาเผลอ
มาอีกแล้วล่ะ
มาอีกแล้ว เดินกันแล้วเอ้ยรถเลี้ยวเลี้ยวนี่ไอ้นิดแน่เลยวะจริงๆ
เดินกำลัง แม่วัยรุ่นใจร้อนบอกให้รออยู่ปั๊มน้ำมันผู้บ่าวในปั๊มน่ะเยอะ
บกไม้บกมือ ว้าวเยอะก็จะบอกไม่
ผู้บ่าวในปั๊มน้ำมันน่ะตั้งเยอะตั้งแยะบอกให้ไปรอยังเดินมาอีก
บอกไอ้นิด ไอ้บอกไอ้นิด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บอกไอ้นิดอยู่เมื่อกี้นิดโอ้ยผู้บ่าวเยอะมากเลยฉันอาย
โอ้ผู้บ่าวอยู่ในปั๊มน้ำมันเยอะแยะ บอกให้ไปรออยู่ในนั้น ไม่รอฝนก็ตก
นายเสื้อเขียวเสื้อแดงเต็มดู
สีเขียวสีแดงเต็ม
ไปดีกว่า
แม่อายผู้บ่าวเฉยหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะเจอกันอีกสักหนึ่งคลิปเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด้อ
เอายาย
วันนี้ก็มาอีกแล้ว อันนี้ผู้สาวไทยก็เกิดอยากกินโอ้โหปลาปลาแซลมอน น้องมนเอาปลาแซลมอนมาให้ วันนี้วันเกิดของคุณตาเปร่าค่ะวันเกิดพ่อใหญ่เปร่า
โอ้โห คุณตา นี่จะมาตามอะไร
วันนี้ก็เลย
อย่าหลงกันเด้อของฉัน
เกิดอยากกินกันอีกแล้วพวกเรา
อย่าหลงอย่าหลง ไม่หลงหรอกฉันนี่ไอ้ที่ยอม
หวัดดีค่ะหวัดดีทักทายเด้อค่ะ เด้อ
ฉันยายยอมผมใช่ไหมยายยอม
เดี๋ยว
ว้าว้า
ฉันต่อบ้านอีกแล้วหลังบ้าน
เดี๋ยวจะยำวุ้นเส้นค่ะ
มันไม่ใช่บ้านมัน
เนี่ยมันเต็มจริง
ถ่ายวิดีโอด้วยเด้อ
มีตังค์ทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดหรอก
คนมีตังค์ทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด
ๆอุ้ยสมพรปากสองคนนี้ให้พรแต่
ยำวุ้นเส้น
สาธุ
เช้าเลย
ก็
สาธุ
ยำวุ้นเส้นวุ้นเส้นจริง ๆ เด้อนี่เด้อเด้อปลาแซลมอนโอ้ยังไม่ได้เลาะเดี๋ยวฉันจะปิ้งเลย
ไม่รอรอทำไมอบแล้วเราค่อยเอาหนังออก
อืมเดี๋ยวจะปิ้งเลยก่อน
แม้นว่าไม่ใช่วันเสาร์วันอาทิตย์ก็เกิด
อบทั้งตัวเหรอ
อบทั้งตัวเลย
ก็สามารถเกิดขึ้นได้งานเลี้ยง เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา มันเกิดจากอะไร
เกิดอยากกินทำไมทำทำไมถึงได้หยุดวันนี้เอาถามหน่อย
เกิดจากกิน หนูไม่รู้ไม่
ลาครูเหรอ ลาครูเหรอ
อยู่ดีๆเขาก็จัดวันหยุดให้เอ้า
อยู่ดีๆเขาจัดวันหยุดให้
ไม่ใช่ยาย
โอ้มันเหมือนบังเอิญ
วันฝึกงานเขานะมันมีวันหยุด
มันมีวันหยุดแต่ทำไมหยุดตรงวันนี้
ใช่ ปกติก็หยุดเขาก็อยู่เสาร์อาทิตย์นะ
อันคนนี้รู้อยู่ว่ารู้ล่วงหน้าบอก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรู้ล่วงหน้าน้องมนต์น่ะรู้ล่วงหน้าอยู่แล้ว น้องมนต์ลางานเอ้ยน้อง
หนูรู้ตอนวันวัน
น้องมนต์เปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนเวรน้องมนต์น่ะเปลี่ยนเวร
วันเสาร์ เออ
แต่ของเธอนั่นน่ะทำไมมันเหมาะเจาะ
เสาร์ดึกไม่รู้เหมือนกันโยนปุ๊บมาใส่เลย
เฮ้ยทำไมมาเที่ยวนี้ผอมอ่ะเฮ้ย
ไป
ดูดูเที่ยวนี้หน้ามันหาย ไปฝึกงานเขาไปฝึกงานฝึกงานเลี้ยงคนแก่ล้างขี้คนแก่ทุกวันผอมเลย
ยาย ไง ยายอบ ยายต้องไปอุ่นนะเนี่ยยายทำไมไม่เปิด
มาค่ะ อันนี้ยำชูรสนะคะเด้ออันนี้ยำชูรสจ้ะโอ้โหย
เตา เปิดเตายังยายยังไม่เปิด
เขาเรียกยำนัว
ยำนัว
ยำนัวและยำชูรส
นัวจนเชื่อมเลย
หอมชูรสใส่ซะเนาะ
คิ้วร่วงจากบ้าน
ผิวรวมได้ไหม
อันนี้ของยายสน
เราขอชิมได้ไหม
ไม่ใส่ชูรส ถ้าไม่กินชูรสพอไปกินชูรสแล้วโอมันแซ่บตะเลิดตะเลยเลย
ลุงก็มา ลุงก็มาแล้ว
อันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันเกิดคุณตาแต่คุณตาทำงานมาแล้วนุ่นเลอะตุ้มเปอะมาแล้ว
ไม่ไม่
ไปซุยกูไปไปอาบน้ำไป ไปซุยกู อันนี้ของอร่อยจ้ะ น้องมนหอบมาให้ ทำไมมันเขาให้ไม่ครบเหรอน้องมนบอกว่าเขาให้ไม่
ทำแหนมฉันนึกว่าเธอทำแหนม
ทำไมอะ
ครบ สั่งยี่สิบ
ฉันนึกว่าเธอทำแหนม
ฉันไม่ได้ทำในฉันสั่งเขาแล้วก็ให้เขาทอดให้เพราะว่ายายน่ะทอดไม่ได้
สั่งเขา แล้วมานับอีกต่างหาก
มันมันแพ็คหนึ่งมันมียี่สิบข้อเขาทำไมเขาให้มาแค่สิบห้ามันเหลืออีกเจ็ด
ยายทอดไม่ได้ โอ้
ไอ้สิบ
ทอดเหรอ อบลมร้อน
เออไม่ถึงไม่พอ
ก็ฟังเอาเด้อค่ะเด้อ
ยกโผมาเผลอล่ะมึงเขียนเผลอกูก็ขี่รถเนาะกูไม่ได้ยินเผลอ
เว้าภาษาอะไรกันนั่นน่ะ เขาเรียกอะไรให้ภาษาอะไร
โอ้โอ้บอกโอเคโอเคโอเคเอาเอาแค่นี้นะจ๊ะ
มาเด้อ ทางนู้นก็กำลังนัว ทางนี้ก็นัวจ้ะ อากาศก็มืดมืดน้ำยาปลากระป๋องนิดนู่นไอ้นู่นมา
ถ้วยอยู่นี่
เออ
หรือว่าจะปรุงใหม่
เราก็หิวมาเลยเนาะโซมาเลย
ถ้วยหิวมาเลยใช่ไหมนี่
กินกาแฟแก้วเดียว
หิวนี่ไม่ได้กินข้าวเนาะฉันไม่เอากาแฟก็ไม่ได้กินอะไรฉันไม่กินฉันมารอมากินบ้านยาย
อ่ะเอาเอานี่ขยับไปนู่นหน่อยได้ไหม
ฉันรอมากินบ้านยายอย่างเดียว
มาค่ะมากินด้วยกันน้องๆก็หิวปากทางนู้นมันมืด อุ้ยขิง
สาวๆยายสาวๆเอ้ยนิด
สาวเหลือน้อย
สาว
มากินกับสาวเหลือน้อย
ๆสาวน้อย
อันนี้เอาทั้ง
ดีใจหมดได้เป็นสาวๆบอกว่าเหลือน้อย
เอาอุ้ยอุตส่าห์เขียนสาวไทยในต่างแดนก็มีนะที่ไหนได้คนเถ่าไทยในต่างแดน
อ๋อ
สาวแก่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
สาวเขาจะเรียกอย่างนั้นเขาเรียกว่าสาวใหญ่
ขนมจีน
เออสาวใหญ่
สาวใหญ่ฝั่งทน
อืม
โอ้ย ให้ชิมก่อนได้ไหมเนี่ย
ชิมเลยหนึ่งหนูชิมแล้ว
พี่น้องเอ้ยนานๆที ปีหนึ่งได้กินแค่สองครั้งนี่แหละมนไปบ้านมนกินครั้งหนึ่งเนาะ
นะใช่
ใส่กรอกพี่น้องอืมนี่แหละอาพักบ่
ไส้กรอกอะไรมน
ดูซะเมียฝรั่ง
ไส้กรอกอะไรพี่มัน
หมูพี่มอน
ไส้กรอกหมูวุ้นเส้น
หมูเจ้าเอาอีสาน
อืม
ที่ไหน
อะไรยำปลากระป๋อง
เอ้ยยำปลากระป๋อง
น้ำปลา
น้ำยาปลากระป๋อง
น้ำยาปลากระป๋องได้หาที่ตู้แล้วนะ
อุ้ยขอเม็ดนี่เด้อ
ฮะ
นู่นไหน
ขอได้ไหม
ก็เอาไว้ให้เดี๋ยวจะไว้ให้ใครล่ะ
เอาจะไปรู้เหรอ
อืมพริกเขียวไหม
อืม
ไม่ตำแจ่วแซ่บนะ
ดูนะ
หายใจหน่อยนะ
ลองชิมดูเนาะโอ้ย
กันยึกพากันหิวไม่ได้กินข้าวเช้า
ใครก็ได้อะไรตะมุตะมิ
กรบกรบกรบ
อือหือแซ่บ
หนึ่งชั่วโมงต่อมา
อะไร
มนุษย์เอ้ยมาไม่ทันแมงวันกินหมดเด้อเหลืออีกคนนึง
แม่ ขิงยายขิง
เหลืออีกคนนึงยังไม่มา
ยายขิง
อืม
บำรุงร่างกาย
นุชเข้างานเที่ยง เอ้ยเข้างานบ่ายสอง
บ่ายสอง
ทันเหรอ
บอกว่าเที่ยงมันจะมา
ขิงอ่อนด้วยอร่อย
ขาน้ำปลาอยู่
ลองดู
ฝรั่งมาไว้ทีหลังพี่น้อง วันเกิดพ่อใหญ่เด้อวันนี้พี่น้องจ๋า
ฝรั่งกินปลาแซลมอนนู่นอบอยู่
ไม่ใช่ มันเกิดพ่อใหญ่แก ไม่รู้พวกเราเกิดอยากกิน
ไอ้พวกเราเกิดอยากกิน
แต่ของกินเราเนี่ยเลยครึ่งโต๊ะแล้ว
ของเรา
ของเราน่ะเลยครึ่งโต๊ะแล้ว
ของกินของกินเราเพียบใช่ไหม
ของกินน่ะ
เรากินก่อนเขาเลยนะ ทุกงานเป็นอย่างเงี้ยทุกงาน
นะ
เขาเรียกอะไรแก๊งเจ้าเจ้าภาพละอา
โอเคนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ้า เที่ยวอยู่ ขอบคุณมาก ๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุก love ทุกกำลังใจ
เหมือนต้นที่แล้วที่ตัดอะ
เขาอยาก